สบายดีพี่น้องเนาะ สบายดี FC ฝั่งไทยและฝั่งลาวนะครับ วันนี้มาพบกับช่องเล็กวาวพัน Channel เช่นเก่าเช่นเคยทุกคนนะ วันนี้เล็กจะพาทุกคนมากินข้าวแลงเลยเนาะ โดยงบ 10 บาททุกคนนะ 10 บาทก็อิ่มได้ กินง่ายอยู่ง่ายทุกคนนะ ก่อนรับชมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้บ่าวเล็กคนนี้ด้วยเนาะ มา มา พี่น้องป้องปายหมดสู่ผู้สู่คน มากินข้าวแลงนำเล็กบ่าวพัน กินง่ายอยู่ง่าย นี่ก็ต้มขนมจีนเนาะ เฮ็ดขนมจีนบ่ายข้าวคือเก่าพี่น้อง นี่เนาะ ข้าวเหนียวก็งบประมาณ 3 บาทซะไป 3 บาทเนาะทุกคน กินง่ายอยู่ง่าย สู้ชีวิตเหลือเกินเนาะ นี่เนาะ ใส่เข้าไปเลย มันนี่แหละ เขาจึงเรียกว่ากินง่ายอยู่ง่าย วายเข้าไปเนาะ ข้าวเหนียววายขนมจีนว่าซ่านเนาะทุกคน มา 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 มาแซ่บๆ กับบ่าวเล็กจักบาดเนาะ แซ่บบ่แซ่บก็เบิ่งเองเนาะ เบิ่งการทานเนาะทุกคนเนาะ สุดยอด สุดยอด โอ้ มันยังร้อนนะครับทุกคน เพราะว่าบ่าวเล็กหาก็ทำเสร็จแล้วนะ เอาลงมาใส่ชามแล้วก็เอาข้าววายใส่ สู้ชีวิตกินจั่งใดก็ได้นะ กินง่ายอยู่ง่ายท่านผู้ชมเอ้ยเนาะ ยุคนี้ก็ยุคของแพงแน่เนาะ อิหยังก็แพงไปเบิด พอหาอยู่หากินได้ ได้ส่ำนั้น ได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้นเนาะทุกคนเนาะ มา มา มาทุกคนเนาะ บ่เว้าหลาย ยายสิห่างมา แซ่บๆ กับบ่าวเล็กจักบาดเนาะ แซ่บบ่แซ่บก็เบิ่งเนาะ กินง่ายอยู่ง่าย ขนมจีนวายข้าว เคยกินบ่ท่านผู้ชมเอ้ย กะคักอยู่หลายท่านผู้ชมเอ้ย <laughs> ผมนี่กะแบบว่า เป็นจั่งใด ผมสิเว้าเนาะ ทรงผมแล้วแต่ FC และพี่น้องเนาะ ของบ่าวเล็กเคยกินบ่ ข้าวปุ้นหรือว่าขนมจีนวายข้าวแบบนี้เนาะ ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อ แซ่บคักแซ่บแน่ ບ່າວເລັກກໍຕ້ອງຂໍໂທດຂໍອະໄພເນາະທຸກຄົນ ເພາະວ່າເລັກເວົ້າລາວບໍ່ເກັ່ງ ແລ້ວກະເວົ້າໄທບໍ່ເກັ່ງດ້ວຍເນາະທຸກຄົນເນາະ ເປັນຄົນຂີ້ອາຍເນາະ ເພາະວ່າ ແຕ່ບ່າວເລັກມັກໃນຮ້ານນີ້ເນາະທຸກຄົນເນາະ. ຂອບຄຸນສຳລັບກຳລັງໃຈທຸກໆ FC ເນາະ ທີ່ຕິດຕາມບ່າວເລັກມາຕະຫຼອດເນາະທຸກຄົນເນາະ. ເວົ້າບໍ່ເກັ່ງ ແຕ່ໄດ້ເວົ້າໄດ້ຄ່อนข้างว่าเว้าไวนะทุกคนเนาะ พูดไวมากเลยครับ <coughs> ຈົນສະໝັກທຸກຄົນ. ຮ້ອນແທ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແບບວ່າພີ່ນ້ອງເອີຍ ບ່າວເລັກເປັນຄົນຊອບທານເສັ້ນมากเหลือเกินนะทุกคน ชอบมาก ເກືອບວ່າທານທຸກໆວັນກໍທານໄດ້ນະທຸກຄົນ ຊອບປານນັ້ນນະເນາະ.
ເອົາ พี่น้องเนาะ คลิปข้าวปุ้นหรือว่าขนมจีนบ่ายข้าวก็จบลงเพียงเท่านี้นะทุกคนนะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะทุกคนเด้อ บ๊ายบาย.